ว้าว ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ เรื่องขนมหวาน ไว้ใจเรา อันนี้ลูกค้าสั่งให้ลวกให้นะครับ สวยๆ สีสัน
สุกแล้วเนี่ย
สดใสเหลือเกิน ลอดช่องสิงคโปร์ มาเป็นหม้อเลย รวมมิตรลอดช่องสิงคโปร์รวมมิตรเนี่ย
ของร้านเรา เมื่อเช้ามีคนสั่งสี่สิบโล อันนี้ก็เหลือนะคะ ก็เลยเอามาเลี้ยงที่โบสถ์
กรอบก็มี
โรมิต
กินกรอบ
ไหนตักมาดูสิ
สาคู
ตักมาดูสิ
กินกรอบอยู่หน่อยเดียว
เออ อืม
เนี่ยเราทำส่งนะ
น่ากินมาก ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลย อากาศดี อุ้ย มีอยู่เม็ด
อืม
<laughs> น่ากินอ่ะ เม็ดเดียวก็น่ากิน กินตามตังกูนะคะ และช่องรวมมิตรค่ะ
ง่ายๆ
เยี่ยม
สิงคโปร์รวมมิตร
รวมมิตรสิงคโปร์ จัดไป